สวัสดีค่ะทุกคนเย็นนี้นะคะ แดงมาเยี่ยมหาคุณย่าค่ะ ซึ่งคุณย่าของแดงนะคะ เป็นคนที่ชอบปลูกผักแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่สาวๆเลยอะนะคะ ตอนนี้แก่แล้วเดินไม่ค่อยได้ค่ะ ถึงจะเดินไม่ค่อยได้นะคะ แต่สวนของคุณย่าเนี่ย ก็ยังมีอะไรให้เราได้เก็บกินนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะคะ แต่แน่นอนค่ะวันนี้มาหาคุณย่าทั้งทีต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านค่ะ รอบนี้นะคะ ทุกคน เราได้กระหล่ำกลับไปแน่นอนค่ะนี่คุณย่าปลูกเองนะคะ เนี่ย น่ากินเลย แกก็เก็บไปหลายลูกแล้วนะคะ อันนี้ยังยังเล็กอยู่นะ เก็บไปแล้ว คือปลูกข้างบ้านนะคะทุกคน มันแค่เล็กๆน้อยๆ มันไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าโหสวยน่ากินมาก ด้านในก็ยังมีนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในว่า มีเยอะไหมนะ อ๋อ คุณป้ากำลังเก็บผักอยู่พอดีเลยนะคะ ไหนดูซิมีไหม อ๋อ นี่ค่ะทุกคน อ๋อ ยังเล็กอยู่เลย แต่ว่าคือไม่ได้ปลูกขายค่ะทุกคนก็แค่แบบปลูกไว้กินนะ ปลูกไว้กินนี่แค่นี้นี่ก็เยอะแล้วนะเนี่ย แค่คุณย่าคนเดียวแล้วก็ลูกหลานก็มาเก็บกินบ้างนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะเก็บของคุณย่าติดไม้ติดมือกลับบ้านค่ะ ไหนดูจะเล็กเก็บสิคะ เก็บเป็นไหม ดูผม ผมโดนพื้นแล้วนะ โอ้ เก่งมาก ขออีกลูกนะคะ สาวน้อยก็ใช้เวลาในการตัดหน่อยนะคะ นี่ก็ตัดเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ได้ไหมเจเล่ ไม่ได้เหรอคะ ได้ไหมไม่ได้แม่ช่วยมา มา ไม่ได้นะ เจเล่ทำไม่ได้นะ ต้องให้แม่ช่วยหน่อยนะ มันต้องใช้แรงนิดนึง ลูกมันใหญ่เนาะ เดี๋ยวก็ขอเก็บสักลูกหนึ่งนะคะ รู้แล้วว่าทำไมเจเล่ถึงตัดไม่ได้นะ ต้องใช้แรงค่ะ ลูกเล็กนะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก ที่สำคัญนะทุกคน ปลอดสารจ้า นี่ก็เป็นสวนของคุณย่านะคะ ที่มีมายาวนานมากเลยนะคะ ตั้งแต่แดงเด็กๆเนี่ยคุณย่าจะปลูกผักที่เนี่ยหลากหลาย ก็สลับกันไปค่ะ แล้วแต่ว่าจะปลูกผักอะไร แดงมาเยี่ยมหาคุณย่าเมื่อไหร่นะคะ ทุกคนต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปตลอดค่ะ อันนี้นี่คือคุณย่าปลูกน้อยแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีแรงแล้วนะ แก่แล้วค่ะ ก็เป็นความสุขของคุณย่านะคะ แล้วก็มันดีอ่ะ มันเป็นการที่แบบว่ามันสร้างเรื่องราวให้กับเราในวัยเด็กนะ แดงจำได้ค่ะว่ามาปลูกผักกับคุณย่า มาเก็บผักกับคุณย่า มาทำกินกับคุณย่าเนี่ยคือมันเป็นเรื่องราวที่สวยงามในวัยเด็กของแดงค่ะ กะหล่ำปลีของคุณย่าสวยไหมคะทุกคน มันก็เหมือนในท้องตลาดทั่วไปค่ะ แต่ว่ามันแตกต่างกันที่ความรู้สึกค่ะ เพราะว่ามาเก็บของคุณย่าเนี่ยมันรู้สึก น่ากินแล้วก็น่าเก็บกว่า มันมีความรู้สึกดีๆในใจอะค่ะ นี่นะคะ ทุกคนกระหล่ำที่เราเก็บของคุณย่ามานะคะ วันนี้ก็คงเอาไปแค่นี้ก่อนแหละ ทุกคนเยอะแล้วนะเนี่ยกินไม่หมดหรอกค่ะต้องกลับไปแบ่งคุณป้าบ้างนะคะเนี่ย นอกจากกระหล่ำปลีนะคะ ทุกคนเราก็จะเก็บยอดอ่อนด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ยอดอ่อนแบบนี้ อันนี้ไปผัดกินอร่อยเลยค่ะ ทุกคน นี่นะ สวยงามอ่ะ มีน้องสาวกับคุณน้านะคะ มาช่วยเก็บผักด้วยค่ะวันนี้ เก็บยอดอ่อนกันค่ะ เพราะว่ากระหล่ำเราได้เยอะละ อันนี้นี่คือเก็บให้แดงนะ ให้แดงกลับบ้านนะ นี่คุณน้าได้ยอดอ่อนเต็มมือเลยนะคะ นี่ใช่หมดเลย เก็บหมดเลยค่ะ หมดละ ต้นนี้หมดละ ใส่ถุงกลับบ้านนะคะ ทุกคน บอกแล้วค่ะว่ามาหาคุณย่าไม่ได้มามือไม่ได้กลับมือเปล่าค่ะ อาจจะมาติดไม้ติดมือมาเล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่ามาหาคุณย่าน่ะ ได้กลับไปเยอะกว่าที่เอาของมาฝากนะเฮ้ยเต็มถุงแล้ว ใส่ถุงใหม่เลย เต็มแล้วนะ เจเล่นี่เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพนะคะ ไปรับที่สนามบินมาเมื่อกี้ไปหาคุณหมอนะ รอบนี้ไปแค่สี่วันก็ได้กลับมาละ สบายหน่อยนะสี่วันกับสี่เดือนต่างกันไหมเจเล่ไม่ต่างจริงอะอยู่สี่เดือนนี่อยากกลับบ้านแทบตายแล้วนะมันต้องต่างกันสิคะสี่วันกับสี่เดือนนะหรือว่าน้องไม่รู้วันรู้เดือน <laughs> มาทักทายเจ้าของสวนกันนิดนึงนะคะ โอชูอย่าพี่
เลแต่ตำปูโลละโอชูชูกันภาษาปลายละเดโอชูแต่เซลบะ
โอชูเตเซเลยแต่มออีเนาะ
ตมออีละ อืม
คุณย่าอายุประมาณเก้าสิบกว่าแล้วนะคะ เฉียดเฉียดร้อยหนึ่งล่ะ ก็เลยสุขภาพได้แค่นี้นะคะ ก็ถือว่าแข็งแรงแล้วก็อยู่ยาวเลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องเข้าไปพบหาคุณหมอตลอดนะคะ ทุกเดือนทุกเดือนค่ะ คนแก่นะก็มีโรคประจำตัวของคนแก่
แต่แค่เล็กแค่เซได้ไม่มุโคกตาหกโคกตาตาบะเตแค่เล็กตา
จะกลับแล้วนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคุณย่าก็จะอวยพรลูกหลานแบบนี้ทุกคนก่อนจะได้กลับบ้านนะ
สู้กันยอสักกันยอบอ เทบาตากีตาบากุปูเพลตาชุตาชากุปูเพลตาเลตาปะซอ
ได้ของเต็มไม้เต็มมือกลับบ้านอีกแล้วค่ะ มาหาคุณย่าทีไรเนี่ยไม่มีของติดไม้ติดมือกลับบ้านเนี่ยไม่ได้นะคะ เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แดงเด็กๆเลยค่ะ วันนี้ก็มาเยี่ยมหาคุณย่านะคะ พอดีไปรับเจเล่ที่สนามบินก็เลยแวะมาหากันนิดนึงทางผ่านพอดีนะคะ ก็แวะมาหาคุณย่าบ่อยๆค่ะ ก็เป็นผู้ใหญ่คนเดียวที่เหลือของแดงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคนคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ